ช่วงที่2นะครับของคุยเคาะเจาะข่าวเรื่องประเด็นเกี่ยวข้องกับบิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็อย่างที่ทราบกันนะครับเมื่อวานก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สื่อนั้นให้ความสนใจแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ติดตามกันโดยทั่วหน้าเดี๋ยวสักครู่พี่หลานกับพี่เป๊ปก็จะเดี๋ยวจะมีข้อมูลเพียบเลยนะฮะสำหรับเรื่องนี้แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นไปดูกันหน่อยนะครับในมุมของการ์ตูนนิสเนี่ยยังเกาะติดยังเขียนการ์ตูนที่เกี่ยวเรื่องกับเรื่องนาฬิกาเนี่ยมาจนกระทั่งถึงวันนี้ได้พี่หลานพี่เป๊ปฮะและวันนี้อย่างน้อย2ฉบับนะที่หยิบยกเรื่องนี้มาเขียนเป็นการ์ตูนฮะไปดูตั้งแต่ของคุณพี่บัญชาคามินก่อนก็แล้วกันครับนี่มีการเปรียบเทียบกับระดับผู้นำ ขาประจำของพี่เป๊ปด้วยนะคิมจองอึนนะเปรียบเทียบกัน
เอ๊ะไปโยงกันยังไงเนี่ย
เชื่อมโยงกันได้ลงตัวมากเลยนะครับ
ไปโยงกันยังไงเนี่ยงง
สำหรับพี่บัญชาคามินนะครับด้านบนนะฮะ
อ๋อ
ด้านบนนี่ฮะจะจรวดวาซองใช่ไหมนั่นนะ
ใช่วา 215ครับ
น่าจะเป็นวาซองนะฮะ
13,000 กิโล
ใช่เจ้าตัวยืนชี้โบชี้เบ้เลยนะครับตะโกนบอกกูจะยิงประเทศมึงให้ราบเป็นหน้ากลองนะครับก็นู่นฮะ
เทพีสันติภาพ
เทพีสันติภาพก็คือสัญลักษณ์ของสหรัฐอเมริกา
อ๋อ
ยิงถึงครับ 13,000
ทีนี้นี่ชื่อว่าการ์ตูนว่าไอ้นี่พูดแต่ไม่ทำสักที
แต่ไม่ทำสักทีคือขู่ไว้ก่อน <laughs> แต่ด้านล่างครับนะฮะด้านล่างครับแม่มันสอดคล้องกันได้เลยนะครับบอกว่าไอ้นี่ไม่พูดแต่ทำอย่างเดียว ก็คือ CSILA นะครับยิงอะไรมาพี่หลานพี่เป๊ปยิงมาบ้านเราเนี่ยฮะโอ้โหนาฬิกาทั้งนั้นเลย
คุณริชาร์ดคุณโรเล็กคุณปาเต้
โอ้โห ยิงถล่มมาแล้วปรากฏว่านี่ฮะ ระเบิดไฟควัน คละคลุ้งกระจุงกระจายเลยนะครับแล้วมี ใครสักคนหนึ่งกำลังลอยขึ้นมาบนอากาศนะพี่หลานพี่เว็บหลังจากโดนขีปนาวุธนาฬิกาเนี่ยถล่มมานะครับลอยตัว
ตกลงเรือนที่เท่าไหร่แล้วนี่ของ CSI นี่
เขาบอก20กว่า22
24 แล้วเขาบอก24
เหรอ
นะ
แล้ว
24ก็2โหลแล้วสิ
2 โลแล้ว2 โลแล้ว
โอ้โห
นะนี่ของคุณพี่บัญชาคามินเอาไปต่อของ Daily News กรอบบ่ายกันหน่อยครับก็อยู่กับเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับอ้าวนี่ฮะนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับเก้าอี้รัฐมนตรีเก้าอี้ตำแหน่งสำคัญหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้กำลังอึดอัดอย่างยิ่งเลยเพราะว่านาฬิกากำลังรัดคออยู่นะไม่ใช่เนคไทนะพี่หลาน เนคไทคนทั่วไปอาจจะเนคไทรัดคอบ้าง คอเสื้อเวลากัดกระดุมเม็ดบนสุดบ้างมันอึดอัดบ้างแต่นี่ไม่ใช่เนคไทไม่ใช่เสื้อนะครับแต่เป็นนาฬิกาครับ
อืม
นี่ฮะ
นาฬิการูดไปอยู่บนคอได้ไงไม่รู้นะ
คือคล้ายๆกับเป็นสัญลักษณ์ว่านาฬิกากำลังรัดคอไงแต่ว่าอึดอัดอยู่ลำบากไง
แต่เมื่อวานพูดแล้ว
ครับ
จากการ์ตูนมาดูคำเขี
ครับ
ยนนะ บทความคุณเปลวสีเงินวันนี้ไทยโพสต์บอกว่านาฬิกานาฬิกรรมคำประวิตรนี่ชื่อนะฮะนาฬิกานาฬิกรรมคำประวิตรคือคำพูดอันนี้แหละฮะ
อืม
ขึ้นต้นเนี่ยบอกว่าอย่างนี้คุณประจักษ์นะเห็นภาพเลย บิ๊กป้อมเหมือนนักมวยแตกยกห้า มวยไทย5 ยกนะ
อืม
โอ้โหมาแตกก็ยกนี้คุณเป๊ปซี่แถมแผลฉกรรจ์ ทั้งเวทีฮือฮากับเลือดสาด ที่เป็นหญิงถึงกับร้องกรี๊ดเอามือปิดหน้า ทางนิ้วแลบตาจ้องนิดๆด้วยเสียวปนอยากดู เลือดบิ๊กป้อมสงสัยจะหอมเพราะยังไม่ทันไรแมลงวันไฮยีน่าหมาป่าสามัคคีสัตว์แห่รุมจ้องทึ่งกันพลวัน แต่บิ๊กป้อมยังพยักหน้าสู้โว้ย
อืม
เมื่อวานนี่คือสู้โว้ยนะเว้ย
ครับ
นะครับไม่ใช่นะเว้ย <laughs> แต่แล้วข้ามมาตอนนี้บอกว่าแต่อยากบอกคำหนึ่งว่า ท่านมีผลบวกลบต่อความเชื่อมั่นในรัฐบาลคสช.และตัวนายกประยุทธ์มาก
อืม
เมื่อทราบเช่นนี้แล้วฝากพี่ใหญ่ใคร่ครวญด้วย ที่ท่านพูดเมื่อวาน หมายความว่าทองแท้คือคุณภาพท่านไม่สนไฟลนและเขี้ยวงาสารพัดที่ฟัดจ้องจะอยู่ต่อเพื่อชาติ แต่ถ้าปปช.บอกผิดออกทันทีฟังดูก็โออาเยี่ยงวินยูชนแต่ทุกคนก็ทราบกว่าจะตรวจสอบที่มาที่ไปของนาฬิกาเป็นเข่งของท่านกว่าจะไล่สอบพยานบุคคลครบทุกรายถ้าไม่ตายก่อนก็หมดเทอมรัฐบาลก่อนกว่าผลสอบปปช.จะปรากฏ นั่นเป็นด้านกฎหมาย ในด้านการเมืองนั้นเรื่องคาบเกี่ยวกับคอร์รัปชันสินบน สินบาทสินบน จะใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องรอง ความรับผิดชอบทางการเมืองที่ต้องมาก่อนเป็นเรื่องหลัก
อืม
ท่านพลเอกประวิตรครับการอ้างนาฬิกาเพื่อนเอามาให้ใส่คืนเขาไปหมดแล้วนั้นภาษาหมากรุกเขาเรียกว่าจนแต้ม ภาษานักเล่นไพ่เขาเรียกว่าอาบน้ำ <laughs> ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าแก้ผ้าสู้
อืม
จุดๆๆผมไม่อ่านต่อแล้วนะ
อืม
ก็คือคุณเปลวก็คล้ายๆว่า ให้ข้อคิดคำใหญ่นะให้บิ๊กป้อมไปคิดดู
ครับ
นะ เพราะเดี๋ยวนี้มันเริ่มลามไปแล้วบอกว่าโอ้โหทีมาตรา44เขายังไม่ผิดเลยนี่ก็เอาเขาไปเข้ากรุอะไรประมาณนี้นะ
อืมอืม
มันก็ไปถึงขนาดนี้ แต่ว่าเอาละลุงป้อมก็ยังยึดหลักกฎหมายท่านก็ว่าของท่านไป แต่ทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่าย สำคัญว่าค่าใช้จ่ายนี้นี่ นะฮะ รัฐบาลหรือลุงป้อมจะแลกไปกับอะไร
อืม
อันนี้น่าสนใจนะ เอาคุณเป๊ปซี่
เมื่อวานนี้ได้คุยกับสมาชิกสนชท่านหนึ่งเป็นพลเอกนะครับแต่เป็นรุ่นน้องท่าน
อ๋อ
ท่านบอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยถือเป็นจุดแข็ง ของคสช.กับของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นจุดอ่อนที่สำคัญมาก
ใช่
แล้วก็บอกว่าในกรณีของนาฬิกาเนี่ยเหมือนที่พี่เปลวสีเงินเขียนแล้วก็เป็นข้อสังเกตอย่างหลายคนนะครับที่ตั้งข้อสังเกตในเรื่องของรัฐบาลในเรื่องมุ่งปราบคอร์รัปชันแต่ว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยสังคมตั้งข้อสงสัยโดยเฉพาะสื่อสังคมออนไลน์นะครับแต่ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยท่านก็เหมือนไม่กังวลเลย แล้วภาพนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ครับ ยกมือขวาทีเดียวเนี่ยเหตุการณ์มา6 อาทิตย์ ไม่มีการชี้แจงนะครับตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมนะครับที่ประชุมครม.นัดแรกแล้ววันนั้นก็คงจะมาถ่ายรูปหน้าทำเนียบแล้วก็มีการยกมือขวาเพราะแสงแดดแผดกล้ามากนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็ตามถามยังไงก็ไม่ตอบแล้วหลายครั้งท่านก็หงุดหงิดมากนะครับรวมถึงเหตุการณ์อันนี้ด้วยในภาพนะครับก็คือมีการถามเรื่องนายกชี้แจงหลากหลายเรื่องพอสรุปคำถามสุดท้ายเนี่ยถามเรื่องนาฬิกาอีกเนี่ยท่านก็หงุดหงิดมากแล้วพอซักหนักๆท่านก็เดินหนีเลย
นี่สัปดาห์ก่อน
เรียกวงแตกครับ
กับที่เรามาคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่บอกว่าเป็นปรากฏการณ์วงแตกก็คือนักข่าวก็ผมคุยกับนักข่าวที่ทำข่าวที่ อันนี้นะครับที่กลาโหมเนี่ย เราก็บอกว่ามีการเตรียมกันก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งถามเรื่องนาฬิกานะเราถามเรื่องอื่นก่อนก็มีการถามนี่นะครับเนี่ยครับพอถามเรื่องนาฬิกาปุ๊บเนี่ยท่านก็เดินออกแต่เมื่อวานนี้ครับถามอีกเพราะว่านักข่าวก็ต้องถามแล้วครับเพราะตราบใดที่มันไม่ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับว่าเอ๊ะที่มาที่ไปอย่างไรเพราะตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการบอกว่า ข่าวออกมาก่อนแล้วนะครับว่าเนี่ยยืมเพื่อนมาแหวนนี่ของแม่ยืมแม่ให้ซึ่งตรงนี้ท่านไม่ได้ชี้แจงเรื่องแหวนแต่นาฬิกาเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ไปในทิศทางนั้นนะครับแล้วก็ที่บอกว่าเพื่อนที่ยืมให้นั้นเสียชีวิตไปแล้วอะไรนี้อันนั้นก็ไม่ชัดเจนต้องไปตรวจสอบต้องดูครับว่าปปช.จะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างไรการที่พลเอกประวิตรบอกว่าพร้อมรับ คำตัดสินของปปช.นี่ครับดูแล้วเนี่ยปปช.ก็คงไม่สรุปว่าผิดหรอกครับเพราะว่าการยืมมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไรไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเว้นแต่ว่าได้มาแล้วไม่แจ้งตรงนั้นถือเป็นความผิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่พลเอกประวิตรบอกว่าจะลาออกทันทีอะไรประมาณนี้นะครับก็คงไม่เกิดหรอกครับในเรื่องนั้นเพราะปปช.ก็คงไม่ไปสรุปอะไรอย่างนั้น
เวลาก็คงจะ เนิ่นยาวเนิ่นช้าออกไป
ครับ
ครับ
นะฮะ
แต่ว่าประเด็นปปชเนี่ยเช้าวันนี้ถ้าใครไปดูจาก Daily News มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะ
ครับ
คือเป็นประเด็นคำถามที่หลายคนเนี่ยถามอยู่แล้วว่าทำไมคนถึงสนใจคุณสมบัติของบิ๊กกุ้ยบิ๊กกุ้ยคือใครพี่หลานพี่เป็ด
นี่พลตำรวจเอกวัชรพล ประสานราชกิจประธานปปช.อดีตรองเลขาธิการนายกก็คืออดีตเลขาท่านบิ๊กป้อมนี่แหละ
ใช่ นั่น
ครับ
เมื่อ3 ปีที่แล้ว
ครับเพราะความใกล้ชิดเนี่ยแล้วก็ถูกมองว่าเป็นคนที่เคยทำงานเรียกบิ๊กป้อมอยู่หน้าห้องบิ๊กป้อมเนี่ยก็เลยกลายเป็นประเด็นที่คนสนใจอย่างที่ Daily News จะเขียนทิ้งท้ายเอาไว้นะครับบอกว่า เมื่อคิดถึงเรื่องปปช.ที่เคยถูกครหาว่าทำเพื่อรัฐบาลก็นึกถึงปปช.ชุดนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าแน่นอนที่สุดเนี่ยบิ๊กกุ้ยขณะนี้ที่คนสนใจเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องของหลักนิติธรรมและมีนัยยะทางการเมืองด้วยนะฮะอันนี้เป็นประเด็นนะครับที่น่าสนใจไปติดตามหาอ่านได้นะครับเราพักกันครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมา หลังจากที่ไปเคารพธงชาติติดตามข่าวต้นชั่วโมงแล้วกลับมาคุยเคาะเจาะข่าวช่วงที่3ครับเรื่องการล่ารายชื่อเดี๋ยวกลับมา